กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมแม็กบัสลุมทีวีหรือแม็กห้องน้ำทีวีนะครับ คุณผู้ชมครับคือการเล่นเกมเนี่ยมันก็ดีใช่ไหมครับ แต่ถ้าเล่นไปด้วยแล้วได้ตังค์ไปด้วยเนี่ยมันจะดีขนาดไหนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมจะไม่แนะนำแปดอันดับเกมมือถือแนว NFT ครับที่คุณผู้ชมนั้นสามารถสร้างรายได้เพียงแค่เล่นเกมเท่านั้นครับ ซึ่งผมนั้นทำการคัดมาอย่างดีเพื่อคุณผู้ชมเลยแหละครับ วันนี้เนี่ยจะมีเกมอะไรบ้างนั้นเชิญไปรับชม ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ แปด เกมนี้มีชื่อว่า Titan Arena ครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมมือถือออนไลน์ NFT แนว MOBA ครับ ภายในเกมนั้นเนี่ยจะมีโหมดให้เล่นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Team Deathmatch Battle Royale Superstar ครับ และอื่นๆอีกมากมายครับ ซึ่งภายในเกมนั้นเนี่ยได้เอาระบบซื้อขาย NFT มาใช้ครับ ชูคอนเซปต์ความเป็น Play to Earn ที่จะได้รับเหรียญคริปโตเมื่อเล่นเกมนั่นเองนะครับ และคุณผู้ชมนั้นสามารถเริ่มต้นเล่นได้แบบฟรีๆครับ เริ่มต้นเกมเนี่ยคุณผู้ชมนะครับจะได้รับฮีโร่ฟรีสามตัวครับ ผู้เล่นนั้นจะต้องไต่ rank ให้ถึงระดับบอสนะครับจึงจะสามารถถอนเงินได้ หน่วยสกุลเงินของเกมนี้เนี่ยจะมีสองสกุลครับ นั่นก็คือ Titan Coin หรือ ที เอช ซี ครับ หนึ่ง ที เอช ซี เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดห้า บาทครับ แล้วก็ Titan Gem หรือ ที เอช จี หนึ่ง ที เอช จี เนี่ยเท่ากับ ห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วแล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ เจ็ด เกมนี้มีชื่อว่า League of Pendonia ครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมมือถือออนไลน์ NFT แนว Action RPG วางแผนครับ ที่ภายในเกมนั้นเนี่ยมีฮีโร่มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวครับ คุณผู้ชมนั้นจะได้ค้นหาอัญมณีวิญญาณ หรือว่า Soul Stone ครับ ที่สามารถให้พลังมหาศาลได้ ภายในเกมนั้นนะครับมีระบบแพ้ทางธาตุเข้ามาเกี่ยวข้องครับ และแน่นอนนะครับเกมนี้เนี่ยเป็นตระกูล NFT นะครับ ซึ่งมีหน่วยสกุลเงินเป็นเพนโด หนึ่งเพนโดเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ บาทไทยครับวิธีหาเงินในเกมนี้หรือว่าเพนโดในเกมนี้นะครับก็มีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทำภารกิจรายวันทั้งหกภารกิจให้สำเร็จ รางวัลจากการเคลียร์ฮีโร่ Achievement เคลียร์ dungeon เสริมพลังหรือว่าอีเวนต์ต่างๆที่ตัวเกมนั้นได้จัดขึ้นครับ และกิจกรรมอื่นๆภายในเกมอีกมากมายครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วแล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ หก เกมนี้มีชื่อว่า Gunfire Hero ครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมมือถือออนไลน์แนว NFT แนว Action Shooting จากทางผู้พัฒนา Step Hero ครับ ที่ภายในเกมนั้นเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องใช้ skill play ในการเล่นเพื่อผ่านด่านครับ และยังได้รับเหรียญคริปโตหรือว่ารางวัลไอเทม NFT นะครับที่สามารถนำเอามาซื้อขายใน market ได้ครับ ถึงแม้ว่าเกมนั้นจะเป็นสายฟรีนะครับ แต่การที่จะเข้าสู่ตลาดได้เนี่ยคุณผู้ชมนั้นจะต้องผ่านเวลห้าไปซะก่อนนะครับ และภายในเกมนั้นนะครับมีหน่วยสกุลเงินเนี่ยที่ชื่อว่า Step Hero Soul ครับหนึ่ง Step Hero Soul เท่ากับ ศูนย์จุดสองแปด บาทไทยครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วแล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ ห้า เกมนี้มีชื่อว่า Rise of Defender ครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมมือถือออนไลน์ NFT แนว Tower Defense ครับ ที่มีองค์ประกอบเป็น RPG ที่เพิ่มเข้ามาครับ ภารกิจหลักของเกมนี้เนี่ยคือการวางแผน อัปเกรดฮีโร่และป้องกันฐานโดย monster ครับ ภายในเกมนั้นเนี่ยคุณผู้ชมสามารถรวบรวมไอเทม NFT เช่น Hero Equipment และไอเทมเสริมผ่านโหมดต่างๆนะครับ ภายในเกมนี้นะครับมีหน่วยสกุลเงินเนี่ยที่ชื่อว่า อาร์ ดี อาร์ ครับหนึ่ง อาร์ ดี อาร์ เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ด บาทนั่นเองนะครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วแล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีได้ที่ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ สี่ เกมนี้มีชื่อว่า วี ดี Land ครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมมือถือออนไลน์ NFT แนวทำฟาร์มครับ โดยในเรื่องของเกมนี้เนี่ยคือโลกของเรานะครับมีสารพิษปนเปื้อนครับ กลุ่มนักวิทยาศาสตร์เนี่ยจึงต้องค้นหาโลกใบใหม่ ปรากฏว่าพบดวงดาวเนี่ยที่คล้ายกับโลกมากครับ จึงเดินทางไป แต่ระหว่างการเดินทางนั้นเนี่ยเครื่องเนี่ยเกิดมีปัญหาครับทำให้เครื่องบินนั้นตกลงไปครับ น้ำและอาหารเนี่ยไม่เพียงพอครับ คุณผู้ชมนั้นจึงต้องทำฟาร์มเพื่อเอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับ ระบบการหาเงินหรือว่าหารายได้จากเกมนี้เนี่ยคือคุณผู้ชมนะครับจะต้องทำฟาร์ม แล้วก็ส่งออเดอร์นะครับพอส่งสำเร็จเนี่ยเราเนี่ยนะครับก็จะได้รับเหรียญครับ เป็นสกุลเงินดิจิตอลครับที่สามารถนำมาซื้อขายเป็นเงินจริงได้นั่นเองนะครับ หน่วยสกุลเงินในเกมนี้เนี่ยมีชื่อว่า วี ดี ครับหนึ่ง วี ดี เนี่ยเท่ากับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทไทยนั่นเองนะครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้ลาแล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ
Our world is alive with energy that connects us all.
เกมที่ สาม เกมนี้มีชื่อว่า Skyweaver ครับ
Is Sky, an expansive realm of possibility.
เกมนี้เนี่ยเป็นเกมมือ ถือออนไลน์ NFT แนวการ์ดเกมครับ ที่คุณผู้ชมนั้นจะได้จัดสำรับการ์ดครับ เอาไว้ต่อสู้กับผู้เล่น อื่นหรือว่าบอทครับ
Skyweaver is a worldwide competitive trading card game.
วิธีการได้การ์ดเนี่ยคือเรานะครับจะต้องเล่นให้ level up ครับ
Build your deck from a unique combination of prisms,
แต่การ์ดที่ได้มาจาก level up นั้นจะไม่สามารถนำมาขายได้ครับ
each with their own specialties.
วิธีการหาเงินหลักๆของเกมนี้นะครับก็คือการขายการ์ด เรานะครับจะต้อง
Earn rare cards and gain the allegiance of ethereal creatures.
จัดลำดับ ลง rank ไปเรื่อยๆ ครับ เพื่อให้ติดอันดับประจำซีซั่น พอติดอันดับที่ได้กำหนดไว้นะครับ เราเนี่ยนะครับก็จะได้รับรางวัลเป็นการ์ด Silver นั่นเองนะครับ ซึ่งการ์ดที่สามารถขายได้เนี่ยก็จะมี
Compete with others,
สอง ระดับครับก็คือ Silver และก็
climb the ranks,
Gold
and reap legendary rewards.
ถ้าหากใครนะครับอยากหาการ์ดระดับ Gold นะครับก็ต้องเข้าไปเล่นในโหมด Conquest
Skyweaver offers the new paradigm of player ownership.
แต่คุณผู้ชมนั้นจะต้องใช้ตั๋วในการเข้านะครับ
A blockchain platform means your cards are entirely yours to earn
วิธีการหาตั๋ว เนี่ยคือการ หาจากการย่อยการ์ด Silver หนึ่ง ใบ หรือว่าจะเติมเกมก็ สามารถทำได้เช่นกันนะครับ
and trade with others.
หน่วยสกุลเงินในเกมนี้เนี่ย
A new dimension awaits
มีชื่อว่า ยูเอส ดี ซี ครับ
to build and explore
หนึ่ง ยูเอส ดี ซีเท่ากับ สามสิบเอ็ดบาทจุดห้าเก้า
together.
สตางค์ นั่นเองนะครับ
Welcome to Skyweaver.
หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วแล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่
Join the waitlist at skyweaver dot net for exclusive early access.
App Store และ Google Play ได้ เลยนะจ๊ะ เกมที่ สอง เกมนี้มีชื่อว่า เอ สาม Still Alive ครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมมือถือออนไลน์แนว NFT MMORPG ครับ ที่ภายในเกมนั้นเนี่ยมีภาพกราฟิกค่อนข้างสวยสมจริงครับ และยังมีเรื่องของระบบต่างๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นโหมด Battle Royale โหมด Dungeon โหมด Guild War และล่าสุดนะครับได้มีประกาศนะครับเพิ่มระบบ NFT เข้ามาเกี่ยวข้องครับ คุณผู้ชมนั้นสามารถเป็นเจ้าของเหรียญ Initium ได้นะครับโดยการเข้าเล่น Dungeon Initium ซึ่งผู้เล่นนั้นจะต้องมีเลเวล หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับจึงจะมีโอกาส drop ซึ่งเจ้าเหรียญ Initium เนี่ยนะครับสามารถแลกเปลี่ยนเป็นหน่วยสกุลเงินที่เรียกว่าเครหนึ่งเครเนี่ยเท่ากับ สามสิบเก้า บาทณตอนนี้นะครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วแล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ หนึ่ง เกมนี้มีชื่อว่า Champion Hunter ครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมมือถือออนไลน์แนว Action RPG Open World นะครับที่อัดแน่นไปด้วยแอคชั่นสุดมัน โดยในเกมนี้นะครับจะรองรับการเล่นด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับที่ผู้เล่นนั้นจะได้เป็นเจ้าของ NFT ระบบเหรียญในเกมเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง แบบนะครับนั่นก็คือ Champion Shard นะครับแล้วก็แล้วก็เหรียญ Hunter Token นั่นเองนะครับภายในเกมนั้นเนี่ยผู้เล่นจะได้ออกสำรวจสภาพแวดล้อมโลกสามมิติที่สมจริงครับคุณผู้ชมนั้นจะได้ตามล่าหา Champion Monster รวบรวมเหล่าอักษรรูนปลดล็อก portal นะครับแล้วก็สำรวจ dungeon เพื่อค้นหาสมบัติที่ซ่อนอยู่นั่นเองนะครับเกมนี้เนี่ยจะออกแนวคล้ายๆกับ Genshin ครับ ซึ่งปัจจุบันเกมนี้นะครับยังไม่เปิดให้บริการครับผมเนี่ยนะครับได้ทิ้งลิงก์ไว้ติดตามข่าวสารไว้เรียบร้อยแล้วนะครับหากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วแล้วก็เชิญไปติดตามข่าวสารนี้ได้ที่เว็บไซต์ ได้เลยนะจ๊ะ
Charging up! Let's see them dodge my attack. Oh yeah! Here we go.
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ แปด อันดับเกม NFT ที่น่าโหลดมาเล่นนี้นะครับหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะชอบคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม และเป็นกำลังใจในการพัฒนาช่องต่อๆไปนั่นเองนะครับหากคลิปนี้เนี่ยผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ